สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ วันนี้ก็ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรปิดโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาดูพระรายการแรกเลยนะครับ พระรายการแรกวันนี้นำเสนอเลยครับ อันนี้ฮะ นี่ อันนี้สายลพบุรีนะครับ นี่ครับ พระ ผ้ายันหลวงปู่เรืองนะครับ นี่ฮะ หลวงปู่เรืองครับ ผม นี่ครับ ปูชนียสถานสาม เขาสามร้อยยอดอำเภอเมืองลพบุรีครับ หลวงปู่เรืองวัดเขาสามร้อยยอดนะครับ อันนี้เป็นผ้ายันผืน ผืนเล็กนะครับ เนี่ยเป็นผ้ายันสวยงามมากอ่ะผ้ายันเสร็จปั๊บมานี่ฮะ กิ่งฮะ กิ่งลพบุรีรุ่งเรืองฮะนี่ก็เป็นหลวงปู่เรืองเหมือนกัน เป็นกิ่งศิลปะลพบุรีนะฮะนี่ฮะเป็นศิลปะลพบุรี อันนี้เขาเรียกว่า พระกิ่งลพบุรีหลวงปู่เรืองเหมือนกันครับ วัดเขาสามร้อยยอดนะครับนี่ฮะ นี่พระอุดกิ่งสวยเดิมๆครับ แล้วกระไหลเต็มเปี้ยเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูช้าๆนะครับ พร้อมผ้ายันเลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหมตอก number ด้วยนะครับ แล้วตอกโค้ดตรงนี้นะฮะอุดกิ่งดังฟังชัด พร้อมกล่องเลยนี่ฮะ หลวงปู่เรืองนะฮะนี่ครับ วัด เขาสามร้อยยอดนะฮะเห็นไหมครับ วัดเขาสามยอดนะครับ แม่จะไปสามร้อยยอดซะแล้ว พร้อมพระกิ่งนะฮะพระยัน สวยๆพร้อมพระกิ่งนะฮะพระกิ่ง คู่นี้ฮะปู่เรือง นะฮะเอาเอาห้าร้อยแล้วกันครับ ขออนุญาตเปิดห้าร้อยนะคู่นี้ห้าร้อยนะครับ นี่ฮะพระยันสวยมาก ไปใส่กรอบนะครับ ไว้บูชาโอ้โห สุดยอดครับปู่เรืองครับ แค่ชื่อนี้ก็นะฮะ เรืองรุ่งเรืองอะไรทำนองนี้นะครับ ต่อไปรายการที่ที่สอง อันนี้เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งเขาเรียกว่ากิ่งโภคทรัพย์นะครับนี่ฮะ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆ กิ่งโภคทรัพย์จมูกโด่งโด่งจมูกโด่งโด่งไม่พอนะฮะดูเม็ดพระศก โอ้โหเป็นเม็ดเลย ผมปิดเลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหม นี่คือพระกิ่ง กิ่งโภคทรัพย์ผู้ฟังชื่อก็รู้แล้วว่านี่ฮะโภคไปด้วยกระซับครับผมนี่ฮะกิ่ง สวยเดิมๆนะ นี่ฮะแล้วมีกิ่งกิ่งดังนะครับ อ่านี่ฮะ คือเลี่ยมเก่านี่เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับเอาสามร้อยบาทนะฮะกิ่งโภคทรัพย์ ต่อไปรายการที่ ที่สามนี่ฮะหลวงพ่อกลวยนะฮะหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานนะครับนี่ครับหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานเป็นเนื้อผงน้ำมัน เป็นพระคุณแผนเนี่ยมี นี่ครับมีทั้งหมด มีทั้งหมดสามองค์นะครับนี่ฮะดูนะครับสามองค์เอาทีละองค์ก่อนครับอ่ะองค์ที่สามแล้วกันครับนี่ฮะ องค์ที่สาม สามร้อยครับองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะฮะนี่ก็เป็น พระขุนแผนหลังกุมารหลวงพ่อกลวยเหมือนกัน คือพระเขาเลี่ยมเลี่ยมใช้ครับนี่ฮะแล้วด้วยด้วยความเก่า เอาสามร้อยครับผมนี่ครับแบ่งปันพี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทรายการที่ สี่นะฮะต่อไปรายการที่ห้านี่ก็เป็นหลวงพ่อกลวยเหมือนกันหลังกุมารทองนะฮะ นี่ครับพี่ๆในที่ชื่นชอบนะครับ พระขุนแผนหลังกุมารเนี่ย นี่ฮะ โอ้ขุนแผนนี้บอกตรงเลยครับเมตตานะฮะเมตตา เสน่ห์มหาเสน่ห์ สุดยอดเลยครับนี่ฮะโอ้โห นี่ครับ นี่ฮะ จัดไปครับสามร้อยบาทนะฮะรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกเอาเอานี่ครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดบัวรอบนะฮะเอาสี่ร้อยครับปู่ทวดบัวรอบสี่ร้อยบาท นี่ครับเป็นบัวรอบเก่าๆ เขาเรียก รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดนะฮะนี่ครับ แล้วดูใต้ฐานครับตอบคำว่าปู่ทวดวัดช้างให้นะฮะเห็นไหมนี่เป็น อะไรภาษาอังกฤษครับผมนี่ฮะ อันนี้ไม่รู้ปีไม่ละไม่รู้ปีและไม่ทราบที่จัดไปครับสี่ร้อยรายการที่หกนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ด ที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จ สมเด็จ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับดูการตัดนะครับเห็นไหมจะโยโย่หน่อยๆครับ คือ ธรรมชาติเขาครับนี่ครับเห็นไหม โอ้โหพระอย่างนี้ฮะนี่ครับ ดูนะครับแล้วดูด้านข้าง นี่ฮะ ด้านหลังครับเขาจะเป็นพระเป็นคลื่นคลื่นมีมวลสารธรรมชาติมากนี่ฮะ จัดไปครับรายการที่เจ็ดนะนี่ฮะรายการที่เจ็ด ปั๊บนี่ฮะสามร้อยครับรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปด อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะพิมพ์ใหญ่ พระค่อนข้างที่จะมีความสวยอันนี้เขาจะตัดชิดเกินนะครับเห็นไหมแต่ยังเห็นขอบเส้นบังคับพิมพ์อยู่ นี่นะฮะเห็นไหม เราดูนะครับความเก่า โอ้พระสวยงามนะครับอย่างเงี้ย นี่คือสมเด็จรายการที่ที่แปดนะครับ นี่ฮะ พระสวยๆแบบนี้ ต้องจัดแล้วนะครับ นี่ฮะ เป็นพระสมเด็จดูนะครับ แม่ เป็นพระที่ค่อนข้างมีความเก่าครับเอาสามร้อยแล้วกันครับรายการที่แปดนะครับสามร้อยบาท รายการที่แปดสามร้อยต่อไปรายการที่เก้า ที่เก้าอันนี้เป็นพระ ซุ้มกอฮะซุ้มกอ นี่ฮะซุ้มกอแบบนี้ต้องเป็นหลวงพ่อโหน่งแน่นอนครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ครับพระซุ้มกอ ด้านข้างเห็นไหมร่องรอยการตัดและคูดของเนื้อมวลสาร ด้านหลังนะฮะเม็ดมวลสาร นี่ฮะลักดำๆความเก่าได้อายุ แล้วก็พลิกขึ้นมาปั๊บด้านข้างเห็นไหม โอ้พระคลาสสิกจริงพระซุ้มกอนะ นี่น่าจะเป็นพิมพ์กลางหรือพิมพ์เล็กแน่นอนนะครับนี่ฮะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะครับสามร้อยแล้วกันครับอ่ะนี่ฮะชื่นชอบยังไงขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับผม รายการที่เก้า สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบ โอ้โหนี่พระกิ่งไม่ทราบที่อันนี้กิ่งบ้านๆเลยกิ่งโบราณโบราณกิ่ง เก่าๆนะฮะดูนะฮะ ดูเก่าไหม แล้วพลิกปั๊บเห็นไหมครับพระกิ่งแบบนี้นี่ฮะ โอ้โห เราดูนะฮะปั๊บไหมมีอุดกิ่งกิ่งดังนะครับ โอ้โหดังมากกังวาน นี่ฮะพระกิ่งเอาสี่ร้อยฮะไม่ทราบที่สี่ร้อยบาท แต่ดูเก่านะนี่ครับ น่าจะเป็นพระเกจิ เพราะมีความเก่า นี่ฮะสี่ร้อยครับพระกิ่ง สวยเดิมๆรายการที่สิบนะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่เป็นพระสมเด็จนะสมเด็จอยู่ในเลี่ยมเงี้ยนี่ฮะ อันนี้เอาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี เลยเอาสามร้อยครับนี่ฮะสามร้อยบาทครับชื่นชอบยังไงปิดได้เลยครับนี่ฮะ คือพระเนี่ยเขาเลี่ยมสวยอยู่แล้ว เพียงแต่เราหาตลับ ตลับใส่นะฮะให้ช่างเลี่ยมแต่งสักหน่อยดูนะฮะการตัด ด้านข้างรอยตัด โอ้มีร่องรอยครูดด้วยนะฮะนี่ฮะด้านหลัง ธรรมชาติเลยสามร้อยพร้อมเลี่ยมเลยอ่ะวันนี้ จัดโปรเลยครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดต่อไปสิบสอง สิบสองนี่เป็นพระสมเด็จเหมือนกันครับตรงเนี้ย ติดนิดเดียวครับตรงบริเวณอ่า เศียร องค์พระนะครับนี่ฮะเป็นร่องรอยหลุดของเนื้อไปนะครับแต่พระนี่ สวยงามครับ งามจริงๆแล้วดูนะฮะเห็นไหม ดูครับงามมากแล้วดูด้านหลัง ร่องรอยปูไต่ปูเตยอะไรทำนองนี้ครับนี่ฮะสวยจริงพระองค์นี้เก่าคลาสสิกดีนะดูมวลสาร ก้อนเบลอเฮิมเลยนี่ฮะ สิบสองรายการที่สิบสองนะสามร้อยครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบสามครับอันนี้เขาเรียกว่าเพชรฉลีกเพชรกับอะไรเนี่ยฮะนี่ฮะเป็นเนื้อผง เห็นไหมพิมพ์พระเพนพิมพ์อะไรก็พิมพ์เพชรฉลีกนะฮะลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะอยู่ในถุงซีลเลยแล้วเก่ามากเป็นเนื้อผง นี่ฮะ นี่ครับมีรูเสียบด้วยเพชรฉลีกนี่ฮะไม่ทราบปีไม่ทราบว่า รุ่นครับ แต่สวยนะคลาสสิกน่ารักยัง สามร้อยรายการที่สิบสาม ต่อไปสิบสี่ หลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับนี่ฮะ วัดบ้านขอมน่าจะเป็นพระสมุทรสาคร นี่คือความคมของยันขึ้นมาเป็นสันเป็นนูนเลยครับนี่ฮะเห็นไหม แล้วดูใบหน้านี่ฮะแล้วดูองค์พระ แล้วดูนะฮะเนื้อหาเนี่ย อันนี้ไม่ทราบรุ่นว่าเป็นรุ่นไหนฮะหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมนะครับ สมุทรสาคร ยันลึก สวยงามสามร้อยครับอันเนี้ย แท้แน่นอน สวยเดิมๆเลยครับรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท ต่อไป สิบห้า สิบห้าปั๊บนี่โอ้โหสมเด็จองค์นี้บอกตรงว่าเป็นพระสมเด็จดูนะฮะดูเม็ดตรงนี้เห็นไหมโอ้โหเป็นพระสมเด็จที่คลาสสิกจริงๆนะฮะแล้วดูมวลสารแล้วดูเนื้อพิมพ์เนี่ยน่ารักมากชอบตรงพิมพ์ครับแล้วดูนะเห็นไหม เนื้อความเก่านี่ฮะ ค่อยๆไล่ดูนะครับเนื้อความเก่า อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบอันนี้ขอห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเพราะว่าเป็นพิมพ์ที่สวยจริงถ้าเข้าตลับหรือเข้ากรอบนะครับองค์นี้นี่เป๊ะเลยดูนะฮะเห็นไหม สังเกตที่ตรงบริเวณนี่ฮะซอกแขนรักแร้ใช่ไหม สูงต่ำลึก ตื้นไงธรรมชาติเขา สามร้อยห้าสิบรายการที่สิบห้าขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหก พ่อทาวัดพเนียงแตกอันนี้พ่อทาเนี่ย เป็นโลหะที่เก่าจริงๆแล้วเนี่ยฟอร์มพระเห็นไหมจะเป็นตะเข็บกบหน้ากบหลังเห็นไหมครับ พ่อทา สวยปี๊ดเลยเก่าๆคลาสสิกเลี่ยมเอ้ยไม่ใช่เลี่ยมครับหล่อโบราณนะฮะเก่าๆคลาสสิกออกเนื้อแบบแดงๆนี่ฮะตะเข็บ ตัดช่อ พ่อทาพัด เอาสี่ร้อยแล้วกันครับนี่สี่ร้อยบาทพ่อทานะน่ารักมากต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกนี่เป็นพระสัน อันนี้พระสันนะครับเนื้อดิน นี่ฮะ เจ้าของพระให้ข้อมูลบอกเป็นหลวงพ่อกวยนะอ่ะผมก็นี่ฮะเอามาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี หลวงพ่อกวยนะฮะ นี่ครับเห็นไหม ยังไงก็โอ้สุดยอดแล้วครับเนื้อดินอย่างเงี้ยหายากไม่ค่อยเจอนะพระสันเขาเรียกว่าสันยืน นี่ฮะ จัดไปครับสามร้อยนะฮะสามร้อยพระสันดู เนี่ยเนื้อละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยเป็นเนื้อดินดินเผานะ นี่ครับ สวยงามครับสามร้อยรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปสิบแปด สิบแปดโอ้โหนี่เลย ป้าบนี่ฮะ สมเด็จดูนะฮะสังเกต สมเด็จองค์นี้ฮะเขาจะโยครับเห็นไหม โย นี่ครับ นะครับ นี่ฮะมองเผินๆหรือมองเนี้ยมองเนี้ยพระจะโยไปข้างนึง นี่ฮะซึ่งเป็นพระตามตำราเลยนี่ฮะ นี่คือมวลสารเนี่ย นี่เห็นไหมเม็ด นี่ฮะซอกแขน ชัดเจนครับนี่ครับเนื้อนี่ตรงนี้ฮะเห็นไหม โอ้ยมวลสารเนี่ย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 เห็นไหมครับค่อยๆดูนะฮะช้าๆนี่ครับ โอ้โหแล้วด้านข้าง นี่ฮะธรรมชาติเห็นไหม นี่เห็นไหม โอ้ยพระคลาสสิกมากนี่ฮะ เห็นไหม โอ้คลาสสิกเอาไปสามร้อยห้าสิบขอห้าสิบบาทโยโย่นิดๆนะฮะ รายการที่สิบแปด ต่อไปสิบเก้า อันนี้เต่าครับเต่าเต่างอยฮะเนี่ยเป็นรูปหล่อเต่า ซึ่งหนีไม่ได้แน่ต้องเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับนี่ฮะ เต่าแบบนี้โลหะเก่าๆนี้คลาสสิกอย่างนี้ แบ่งปันไปพี่ เอฟ ซี เลย นี่ฮะเต่าอย่างเงี้ยซื้อศึกษาเลยนะครับหรือเอาไว้ใช้ครับนี่ฮะห้อยกล้องห้อยคอเนี่ย เนี่ยได้หมดเลยนี่ฮะคือเป็นเต่าที่น่ารักเป็นหล่อโบราณ เอาสามร้อยห้าสิบเต่านะพร้อมเลี่ยมใช้ได้เลย นี่ฮะ สามร้อยห้าสิบเต่างอยรายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบ โอ้ยี่สิบนี้เดี๋ยว นี่ฮะ หลวงพ่อเงินเนี่ยสวยๆอย่างนั้นนะครับเนี่ยฮะหลวงพ่อเงินคือเมื่อวานนี้หลุดจองมาครับผมเอามาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี อีกอีกครั้งนะครับผม นี่ฮะตะเข็บข้างเนื้อหยุมหยุมเขาเรียกว่าร่องรอยเนื้อหยุมหยุมเนื้อแบบระเบิดระเบิดอ่าเนื้อแบบเนี่ยเห็นไหม คือซึ่งเกิดจาก อ่าหุ่นเทียนในการเทนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมสวยเดิมๆอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะฮะ ขี้ตาน่าจะเป็นหนึ่งสองสามสามชายจีวรคว่ำแล้วดูใบหน้าใต้ฐานชัดเจนองค์นี้ขอ ขออนุญาตเปิดห้าร้อยนะครับห้าร้อยนี้คือนี่ฮะไม่ ตามทุนครับผมห้าร้อยบาทอันนี้ขออนุญาตเปิดตามทุนห้าร้อยบาทรายการที่ รายการที่ยี่สิบนะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดไล่ไปเลยครับอันนี้เป็น พิมพ์นิยมฮะนิยมองค์นี้บอกตรงว่าผ่านสงครามมาแล้วนะครับนี่ฮะผ่านสงครามผ่านร้อนผ่านหนาวดูนะครับสภาพ โอ้ยสภาพ ใช้มาแบบ นี่ฮะ โหหลวงพ่อแบบสึกหมดเลยนะฮะ แต่นี่ฮะซอกเห็นไหมลึกนะครับลึก แล้วก็ลึกนี่ครับเห็นไหม นี่ฮะ คางลึกแล้วดูหน้าร่องรอยสานี่นี่คือสา สาแดงคือพระเนี่ย เกิดปฏิกิริยาครับเมื่อใช้มา พระแบบนี้นะครับเนี่ยไม่ค่อยเจอกันง่ายๆใต้ฐานดูนะชัดเจนเลยเห็นไหม องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทครับนี่ฮะพระสภาพใช้แต่บอกตรงเลยนะครับสภาพนี้ก็นี่ฮะถ้าตกมือใหญ่ๆหรือ นี่ฮะเซียนใหญ่อาจจะ มูลค่าหลายๆตังค์ครับอันนี้เอาสี่ร้อยบาทครับแบ่งปันพี่พี เอฟ ซีนะเว้ยสุดยอดเลยครับสวยงามครับรายการนี้เป็น ต่อไปยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เหรียญหล่อเหรียญหล่อเอาสี่ร้อยครับนี่ฮะซึ่งเมื่อวานนี้หลุดจองมาก็เอามาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซีใหม่สี่ร้อยบาทเหรียญหล่อพ่อโบยวัดมะนาว นี่ฮะ นี่ครับข้อมูลเดิมจากเจ้าของพระนะครับ นี่ฮะสี่ร้อยหลวงพ่อโบยรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปยี่สิบสามนี่นี่เลยฮะอันนี้เป็นขี้ตาห้าชาย ไม่ค่อยเจอกันบ่อยดูความลึก ลึกริ้วจีวรแล้วดูใบหน้า พระอาจจะนี่ฮะคือสสมัยโบราณเนี่ย สมัยก่อนจะจะห้อยคอหรืออะไรเนี่ย จะส่วนมากจะเลี่ยมเปิด แล้วก็ ถักด้วยลวด ของคอ คือความเชื่อของคนโบราณว่าถ้าไปปิดองค์พระไว้พุทธคุณจะไม่เข้มขัง หลวงพ่อจะไม่ออกมาช่วยนะครับ ก็เลยนี่ฮะเลี่ยมเปิดหน้าอาจจะสึกไปหน่อยเข้มขังจริงอันนี้เอา ห้าร้อยบาท ในการที่สิบสามครับนี่ฮะสวยเดิมๆต้องจัดแล้วครับพระอย่างเงี้ยแล้วสวยคลาสสิกอย่างเงี้ยดูลึกๆลึกครับนี่ โอ้ชัดเจนห้าร้อยนี้บอกตรงเลยว่า ไม่เจออีกแล้วนะครับ พระ เก่าคลาสสิกหิ้งๆอย่างนี้ ต่อไปรายการที่ ที่สี่ พระชัย พระชัยเอาสามร้อยห้าสิบครับชัยเล็กเล็กเล็กน่ารักมากนี่ฮะพระชัย แทบจะจิ๋วก็ยังไม่จิ๋วครับเล็กจริงอ่านี่ฮะอุดกิ่งชัดเจน นี่ครับ น่ารักมากเลี่ยมอย่างเงี้ย บอกตรงว่าถ้าเลี่ยมนะ แล้วขึ้นคอผมว่าน่ารักมากสามร้อยห้าสิบครับ นี่ฮะพระชัย พระชัยแต่มีกิ่งนะครับนี่ฮะเห็นไหมพระชัยแต่มีกิ่งเอออย่างเงี้ยครับ นี่ฮะ เอาสามร้อยห้าสิบครับพระชัยแต่มีกิ่งน่ารักครับอย่างเงี้ย ต่อไปรายการที่ ยี่ห้า ยี่ห้าเอาสมเด็จมั้งครับอ่านี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะดูดูพิมพ์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมพระพิมพ์ โอ้ สวยครับภาพแบบเนี้ยดูนะฮะเห็นไหม นี่ฮะสวยจริงๆมวลสาร ขอบเส้นด้านข้างอ่าด้านหลังเห็นไหมยุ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 มธรรมชาติมาก นี่ฮะ โอ้โห อย่างเงี้ย ต้องจัดแล้วร่องรอยการตัดนะฮะนี่ฮะ เอา อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกัน บวกห้าสิบบาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก อ่าติดกันเลยฮะยี่สิบหกอันนี้เป็น น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะฮะ ดูนะครับเห็นไหม คลาสสิกนะเนื้อ นี่ฮะเห็นไหมความเก่าความเหนอะธรรมชาติพระแทบจะไม่ใช้เลยครับ นี่ฮะด้านข้าง อ่า ด้านหลังครับเห็นไหม ดูเนื้อ ดูความเก่า เอา องค์นี้นะรายการที่หกนะครับเอาสามร้อยห้าสิบแล้วครับอ่า นี่ฮะบวกแค่ห้าสิบบาทเองครับนี่ครับ สวยคลาสสิกนะอย่างเงี้ยต้องจัดแล้วครับนี่ฮะสวยจริงๆพระสมเด็จ รายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด นี่เป็น หลวงปู่สุขพิมพ์ประภามณฑลนะฮะ ดูความคลาสสิกดูหลวงปู่สุขนะครับแล้วดูด้านข้างเห็นไหม โอ้ชัดเจนฮะแต่งตะไบเงี้ยนี่ฮะ แต่งตะไบโบราณเลย นี่ครับแล้วดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลังเห็นไหม การแต่งตะไบ ตรงนี้จะเห็นจานแผ่วๆนะครับนี่ฮะ นะครับแล้วดูนะครับร่องรอยการแต่งตะไบเต็มองค์เลยครับนี่ฮะเพราะว่าพระตัดเสร็จแล้วก็แต่ง ดูนะฮะประภามณฑลประภามณฑลหลวงปู่สุขนะฮะเนื้อทองเหลือง โอ้ยคลาสสิกมากเอาสี่ร้อยฮะสี่ร้อยบาทรายการที่เจ็ด ต่อไปยี่แปดยี่แปดผมได้นี่มาครับ อันนี้ผมก็ดูไม่เป็นนะฮะเพราะว่าเอาให้พี่ๆ เอฟ ซี ตัดสินใจเอาแล้วกันครับ นี่เป็นเหรียญวัดหนังฮะดูนะครับ นี่ครับใบหน้าดูฮะ ใบหน้าแล้วดูความเก่านะครับนี่ อันนี้คือได้มาเอาให้พี่ๆ เอฟ ซี พิจารณาแล้วกันครับนี่ฮะ เห็นไหม นี่คือวัดหนัง ดูด้านข้างครับนี่ฮะร่องรอยการเจียนหรือ ตัด เขาเรียกตัดอะไรตัดด้วยข้างเลื่อยอ่ะนี่ฮะ ดูนะฮะเป็นข้างเลื่อยนะครับแล้วเลื่อยเก่าด้วยเลื่อยโบราณเนี่ยเขาจะถากไปทีละจึ๊กจึ๊กจึ๊กเห็นไหมครับจะเป็นฟันเลื่อยนะฮะเห็นไหม นี่ฮะฟันเลื่อย แล้วดูด้านหลัง ลองพิจารณาดูก่อนนะครับนี่ฮะผมได้มาแบบนี้ นี่ฮะเพราะเราว่า ไม่เคยเห็นตัวจริงครับเอาเป็นว่าพี่ๆพิจารณาดูแล้วว่านี่ฮะชื่นชอบยังไงนี่ฮะข้างเลื่อยนะพระนะฮะ ดูสภาพพระแล้วดูนะครับเห็นไหม เอาสี่ร้อยบาทครับอันนี้วัดหนัง ข้างเลื่อย สี่ร้อยรายการที่แปด ต่อไปรายการที่เก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามาครับนี่สมเด็จ ฐานแซม ดูนะฮะฐานแซมครับเออสุดยอดเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม โอ้โห เว้ยเนื้อเก่าๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ เอา เอาเบาๆครับเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันอ่ะนี่ดูความเข้มขัง ของเนื้อนะครับนี่ฮะเห็นไหมเข้มแล้วก็ขัง ปีแล้วก็แยะนะฮะแล้วก็ดูเก่า เก่าเก่านะครับนี่โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ฮะรายการที่เก้าเอาสามร้อยห้าสิบครับอันนี้ขออนุญาตบวกห้าสิบบาทนะครับ บางๆครับผมต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเป็นสมเด็จครับอ่าสมเด็จวันนี้ก็ได้มาสวยๆนะ นี่ฮะสมเด็จองค์นี้นะครับพลิกปั๊บด้านหลัง อันนี้คือกระดานที่แบบธรรมชาติมาก นี่ฮะไม่ใช่กระดานแบบจงใจที่จะต้องมาทำแบบดูนะเห็นไหม การวางแบบธรรมชาติไหมนี่ครับเห็นไหมแล้วดู นี่ฮะร่องรอยการปิ เห็นไหมแยะเป็นธรรมชาติ นี่คือด้านหลัง ส่วนมากพระด้านหลังจะไม่ค่อยสวยแต่ดูด้านหน้าครับเห็นไหมสวยแล้วดูนี่ฮะ เห็นไหมครับ ความเก่า เม็ด นี่ครับ โอ้โหนี่เห็นไหมนี่ฮะ คลาสสิกดูครับหน้าอก ซอกแขนเห็นไหม ปูผ้าเงี้ยนี่ฮะ คลาสสิกมากๆพลิกปั๊บด้านข้างนี่ เม็ด เม็ดมวลสารแล้วดูข้างในขององค์พระหนึกแล้วก็นุ่ม โอ้ต้องจัดละสามร้อยห้าสิบบวกห้าสิบบาทบางๆรายการสามสิบ ต่อไปสามสิบเอ็ด ยี่สิบห้าศตวรรษครับวันนี้ขออนุญาตอ่า ขออนุญาตเปิดอ่าเอาทุนคืนกันแล้วกันครับนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดเอาทุนคืนครับยี่สิบห้าศตวรรษ เนื้อดินสวยปี๊ดเลยนะฮะสวยปี๊ดเลย นี่ครับเห็นไหม สวยจริงๆครับพระองค์นี้การันตีแท้ให้เลยครับแล้วความสวยเขานะโอ้โห หูตายังกระพริบอยู่นะครับน้อยนะที่จะเจอหูตากระพริบนี้พระไม่มีกระท้อไม่มีซ่อมไม่มีหัก แล้วดูยันคมๆลึกๆอย่างเงี้ย นี่ฮะเอาพันสอง หนึ่งพันสองร้อยบาทพร้อมเลี่ยมเงินเลยนี่ครับ เลี่ยมเงินขึ้นคอได้เลยนะฮะนี่ฮะ แล้วสวยจริงๆนี่ครับเห็นไหมหูตายังกระพริบอยู่นะ ดูนะครับ นี่การันตีแท้พันสองครับพร้อมเลี่ยมเงินนะฮะ นี่ครับสวยเดิมๆรายการที่สามสิบเอ็ดต่อไปรายการที่สามสิบสองอันนี้เอาเก้าร้อยครับอันนี้หลุดจองมา สองวันแล้วนะครับนี่ครับเอาเก้าร้อยแล้วกันครับกระเช้าเงินหลวงพ่อเงินนะฮะพิมพ์ อ่าขี้ตาลึกๆนี่ฮะลึกมากแล้วก็เนื้อกงเนื้อเกินเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเป็นเนื้อแบบธรรมชาติจริงๆฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับแล้วดูกระเช้าเงินหนาๆอย่างเงี้ย นี่ฮะเก้าร้อยบาท สวยขนาดนี้ต้องจัดแล้วครับเก้าร้อยฮะรายการที่สามสอง รายการสุดท้ายครับก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้าครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ